อ่าลงไปแล้ว เอาตั้งยกขึ้นตั้งพัก
ตั้งให้สะเด็ด น้ำก่อนน้ำมัน
น้ำมันเนาะ
เหมือนน้ำตกอะค่ะ
ส่วนเครื่องปรุงนี้ สูตรนี้รับประกันความ
กินจังเลยอะ
เดี๋ยวจะลองให้ ขาดอะไรไหม
อืมสุดยอดยอดไม่ขาดพอดีเลย
ยายทองรับประกันความอร่อย
รับประกันความอร่อย
สวัสดีครับช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจวันนี้ จะพาเข้าครัวมาทำกับข้าวกับแม่อีกแล้วครับวันนี้ วันนี้จะมาทำเดี๋ยวให้ยายทองสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเอายายทองสวัสดี
ลาบ สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้จะมาทำอะไร
มาอีกแล้วค่ะมาทำลาบเป็ดค่ะ
เอาวันนี้จะมาทำลาบเป็ดเจเนาะ
ลาบเป็ดค่ะลาบเป็ดเจค่ะ
อ่าโอเคอันนี้ขั้นตอน
ขั้นตอนทอดเป็ดก่อน
ก็เลยเอาเลยครับจัดเลย
ให้สุกก่อนนะคะ
อ๋อตอนนี้ก็คือ
ทอด
กำลังจะทอดเป็ดเจนะครับ หันกระทะตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเออให้ท่านผู้ชมเขาดูเออนี่กัน
เดี๋ยวน้ำมันร้อนก่อนค่ะ
เดี๋ยวนะครับรอน้ำมันร้อนก่อน อ่าลงไปแล้ว ลาบสูตรนี้นี่รับประกันความอร่อยนะครับ ยายทองทำกินบ่อย
ลาบเจนี่ถ้าใครอยากทำก็ทำตามได้
ก็ รอจนกว่าสุกใช่ไหมยายทอง
รอเขาสุกก่อน
ทอดไปเรื่อยๆครับ
รอมันสุก
อ่าตอนนี้เป็ด
แต่ตอนนี้เป็ดเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้น
เดี๋ยว เป็ด เอาเอาสุกหรือว่าเอาพอประมาณ
เอาเอาพอดีพอดีพอดี
เอาพอดีอ๋อแม่ครัวบอกว่าเอาพอดีพอดีนะครับเป็ด
พอดีพอดีมันไม่ต้องให้ไอ้นี่ไง
อ่าเสร็จแล้วก็
มันมันก็สุกอะนะ
เอาตั้งยกขึ้นตั้งพัก
ตั้งให้สะเด็ด น้ำก่อนน้ำมันก่อน
น้ำมันเนาะ
นี่เสร็จแล้ว
ตัวนี้ถ้าเขาไม่ใช้เป็ดนี่เขาใช้อย่างอื่นได้ไหมของเจ
ได้
พวกโปรตีนเกษตร
ของเจใช้อะไรก็ได้เออโปรตีนเกษตรอะไรก็ได้
โปรตีนเกษตร ก็ได้ไก่เจก็ได้เนาะแต่
ได้หมด
แต่ถ้าเป็นเป็ดเจนี่ผมลองทำดูกับแม่แล้วมันจะนิ่มแล้วก็อร่อยกว่า
เออมันนิ่ม
ใครลองดูได้เลยนะครับมันจะนิ่มแล้วก็อร่อยแล้วก็
เอาไว้ในของเกษตรนะได้หมดเนี่ย
จะดูแบบ จะจะดูหอมดูเป็นธรรมชาติกว่าไอ้พวก อย่างอื่นหรือว่าใช้ใช้เห็ดก็ได้เนาะยายเนาะ
ได้ได้งั้นเห็ดก็ได้ จะทอดไอ้นี่ไหมทอดไอ้นี่ไหมอ่ะ
แม่ครัวเรา
ไหน
ต่อไปก็จะหั่นใช่ไหม
ใช่แล้ว
พอทอดเสร็จแล้วก็
ก็จะหั่น
เอามาหั่นแล้วนะครับ
มันยังร้อนอยู่ หั่น ภาพ
แล้วแต่ชอบนะครับไก่ชอบชิ้นบางชิ้นหนา
อืม
แล้วแต่
ชิ้นใหญ่แล้วแต่
แล้วแต่ชอบเลยครับ อันนี้ทำกินสองคนนะครับจะทำไม่เยอะเท่าไหร่
อืมทำพอไอ้นี่เอา
ทำพอ โอ้ชิ้นขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ ว่าไม่เยอะก็เยอะนะเนี่ย
เอาชิ้นขนาดนี้เลย
เอาชิ้นใหญ่ๆจ้ะ ข้าว ข้าวเขาก็ต้องทำชิ้นใหญ่ๆจ้ะเหมือนน้ำตกอะจ้ะ
ส่วนเครื่องปรุงนี่ก็จะมี อะไรมั่งเนี่ยยายทอง
มะนาว
มะนาว แล้ว
แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูดอันนี้ล่ะ
ใบสะแหน่
ใบสะแหน่
ใบเลื่อย แล้วใบนั่นเขาเรียกใบอะไรอ่ะของที่คนอีสานอ่ะ
แล้ว แล้วเครื่องปรุงก็มี
ไม่เข้าใจเยอะ
ซอสเนาะ
ซอส
แล้วก็
พริก
ข้าวคั่วนี่คั่วเองเนาะ
คั่วเอง
ข้าวคั่วนี่คั่วเองนะครับแล้วก็พริกนี่ก็คั่วเองเหมือนกัน
คั่วเองทำเอง
ทำเองมันจะได้หอมอร่อย หั่นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้
คั่วเองทำเองเสร็จหมด เอาละทีนี้ก็จะปรุงแล้ว
เนี่ยง่ายๆครับไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยแล้วก็ปรุง
ใส่ พริก
เครื่องเคียงผักแม่ก็จะเตรียมไว้เนี่ยครับ
ถ้าใครมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดลงไป
อันนี้ก็จะใส่พริกพริกผงเนาะ
อ่า พริกผง ถ้าใครมักเผ็ด ไอ้นี่ รสดี
อันนี้ก็จะเป็น
รสดีแทนชูรสของเจอ่ะ
รสดีนิดหน่อยครับ
รสดีนิดหน่อย แล้วก็ใส่มะนาว
ใส่มะนาว
ถ้าใครมักเปรี้ยวก็ใส่
อันนี้ผมชอบเปรี้ยวเนาะก็จะใส่มะนาวเยอะหน่อย
เยอะ เออใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆแต่นี่ก็เปรี้ยวแล้วนะ
เปรี้ยวเสร็จแล้วก็ อะไรต่อบอกท่านผู้ชมด้วย
ใส่
อันนี้ก็จะเป็นซอส
ซอสไม่เราแทนน้ำปลา
ใส่น้ำปลานะครับ
แทนน้ำปลา
ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม
ชอบเค็มไม่ชอบเค็มก็คลุกให้เข้ากัน สูตรนี้รับประกันความอร่อยครับทำได้เลยนะครับง่ายๆ
ถ้าใครอยากอร่อยก็ใส่ชูรสลงไป ก็อร่อยใส่เยอะก็อร่อย
แต่แต่ชูรสชูรสนี่ใส่ได้นะครับถ้าใครต้องการความอร่อยแต่อันนี้จะไม่ใส่ชูรสนะครับ
ถ้าใคร ให้เข้มข้นก็ใส่ ใส่ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดโรยหน้านะครับ
กูดโรยหน้า แล้วก็ใส่ ใบสะแหน่ใบ ผักชี
ใบอันนี้จะเป็นใบสะระแหน่แล้วก็ผักชี
แหน่กับใบผักชี
ผักชีนะครับ
โรย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วทีหลัง ข้าวคั่วแล้วแต่คนจะใส่เยอะใส่น้อยอ่ะ ใส่เยอะก็หอม ใส่น้อยก็ ไม่ค่อยนั่นคั่วใหม่ๆ หอมสะใจ เครื่องเรา โอ้หอมน่ากินจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะลองให้ ยายทองชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อนครับ
โอ้น่ากินอ่ะหอม ตายแล้วหิวข้าว แม่ครัวหิวข้าวแล้วเด้อ ถ้าใครอยากนั่นก็ใส่พริกโดดลงไป
ถ้าถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่สามารถใส่ลูกโดดเข้าไปได้เลยครับเดี๋ยวนะให้ยายทองชิมให้
พริกโดดอะพริกไก่ เอาชิมก่อนนะ
อ่าชิมเลย
นะ
ขาดอะไรไหม
อืมสุดยอดสุดยอดไม่ขาดพอดีเลยถ้าใครมักเผ็ดเติมเผ็ดลงไป
พอดีเลยครับ ถ้าใครมาเผ็ดเติมเผ็ดลงไป
อืม มักเผ็ดลงไปลงไปอืมสุดยอดสุดยอด
อ้าวตักใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟครับ
พร้อมเสิร์ฟ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อ่านี่ครับกินสองคนพอดีเลยครับเครื่องเคียง เดี๋ยวนะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับจะถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อย
ก่อนค่ะ แล้วก็ แต่งตกแต่งใบเสน่ห์ลงไป ถ้าใครอยากกินพริกก็พริก พริกลูกโดด ผักมีทุกอย่าง
เดี๋ยวยกโชว์ให้
เดี๋ยวยกโชว์เลย
เอฟ ซี ดูหน่อยยาย
เดี๋ยวให้แม่ครัว ตกแต่งดีๆก่อนค่ะ เสร็จ โอ้แซ่บอ่ะ
อ่ายกให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
แล้วลงไป
ยกโชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
อ้าว
นี่ครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ยก หันข้างเนี่ยหันข้างข้างเออให้
อ่า
เอฟ ซีเขาเห็น
เออเออ
เดี๋ยวนะ นี่ ยายทองรับประกันความอร่อย
รับประกันความอร่อย
อ่าอ่าแล้วก็ฝาก
เยี่ยม
ผู้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์หน่อยดิ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทริปหน้าจะมาทำให้ใหม่สวัสดีค่ะ
อ่าบอกกดติดตามไปด้วยว่าเงี้ย
กดกดกดติดตามให้ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
คลิปหน้าค่ะ
ครับ
เนี่ยสุดยอด แซ่บ